ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ บริเวณ สวน ยูคานะครับเพื่อที่จะเตรียม บุกเบิกนะครับบุกเบิก เอาต้นยูคาออกเพื่อเตรียมจัด บริเวณนะครับแบ่งแปลงที่ดินนะครับเพื่อที่จะ ทำโครงการหมู่บ้าน จัดสรรนะครับขนาดเล็กๆนะครับ ขนาดเล็กๆนี่คือบริเวณ ทางด้านหลังนะครับด้านหลังของ หมู่บ้านนะครับด้านหน้าก็จะติดถนนใหญ่นะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับ ครับนี่คือด้านหลัง บริเวณนี้อยู่ที่อำเภอนาแกนะครับจังหวัดนครพนม อันนี้คือสภาพบริเวณโดยรอบนะครับ เป็น ป่ายูคาแล้วก็มีไม้แดงนะครับไม้แดง วันนี้ผมก็จะ พา คนงานนะครับมา เอาป่ายูคานะครับออกนะครับก็จะ เพื่อที่จะเตรียมถมดินนะครับถมดิน ทำ แบ่งแปลงที่ดินนะครับผม เดี๋ยว ผมพาเดิน ดูสถานที่นะครับไม่ทราบว่าเสียงชัดฟังชัดไหมครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า นะครับผม ใครเข้ามาแล้วช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ครับนี่คือบริเวณที่เราจะ ดำเนินการ ทางต้นป่ายูคานะครับผม เดี๋ยวดูกล้องนิดนึง เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะช่างเด้อ <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแล้วนะครับเตรียมที่จะ ตัดต้นเนาะต้นยูคานะครับเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน นี่ครับ ข้างในด้านหลังก็จะเป็นถนน คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับกว้างพอสมควรนะครับข้างด้านหลัง ครับยาวเลย นะฮะ ยาวไปถึงด้านหลังหมู่บ้านหนองหอยนะครับหนองหอยน้อยอำเภอนาแก นะครับมีน้ำมีไฟมีระบบประปาพร้อมนะครับ เดี๋ยวพาดูเข้าดูข้างในนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นยูคาแต่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาบุกป่าดูเลยวันนี้ <laughs> ใครเข้ามาแล้วช่วยคอมเมนต์ช่วยทักทายหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นป่ายังเป็นป่าอยู่เลย แต่ดินคาดว่าคงจะไม่ได้ถมสูงมากนักนะครับเพราะว่า ดินมันสูงอยู่แล้วนะครับ นะครับ ยังเป็นป่าอยู่เลย วันก่อนยังมาหาเห็ดอยู่เลยตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาเที่ยวชมป่า นี่บริเวณที่ตรงนี้นะครับ ประมาณ3 ไร่ กว่าๆนะครับ ก็จะ แบ่งจัดสรรเป็นแปลงที่ดินนะครับ รูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ท่าน ผู้ชมครับที่ติดตามนะครับ หลังจากถางป่าเสร็จก็จะมีการ ปรับเกลี่ยแต่งนะครับ บริเวณเอา รากมงรากไม้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการถมดินนะครับ โอ้โหรกมากเลย นี่ครับ นี่คือบริเวณป่าที่จะถมดินนะครับ ที่บ้านหนองหอยอำเภอนาแกนะครับ นะฮะโหลึกมากเลย พื้นที่ตรงนี้กว้าง ประมาณ3 ไร่กว่าๆนะครับ ด้านหลังติดถนนคอนกรีตนะครับ ส่วนด้านหน้าที่ผมจะพาเดินมาเนี่ยครับ เป็นถนนสาย นาแกหนองญาตินะครับโห ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะครับ ป่ารกมากเลย เริ่มเหนื่อยเริ่มหอบนะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า นะครับ นี่คือบริเวณที่ผมจะดำเนินการ ปรับเปลี่ยนแต่งเพื่อจัดสรรที่ดินนะครับ เตรียมดำเนินการก่อสร้างครับ บ้านนะครับ ในภายใต้ชื่อวริศราโมเดิร์นโฮมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเดินมาก็จะ ทะลุถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของ ที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นถนนสายนาแกหนองญาตินะครับ นี่ครับ ตรงรั้วนะฮะอันนี้คือ แนวเขตของ กรมทางหลวงนะครับ เนี่ยจะมีสายไฟ พาดลงมาครับ ครับ นี่นะครับถึงแล้วนะครับ ที่รถวิ่งข้างหน้านะครับเห็นไหมท่านสังเกตเห็นนะ เป็นถนนสายนาแกหนองญาตินะครับ เนี่ยจะมีรถวิ่งอยู่นะครับ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับรถยนต์ก็เลย เยอะมากๆเลยนะครับถนนนะ โอ้ จะให้ดูชัดๆก็ ติดป่าครับเดี๋ยวยัดถอยหลังนิดนึง นะฮะวันนี้เป็นวันเปิดเทอมหลังจากที่ผมไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะฮะก็ได้มีโอกาสมาดำเนินการ โอ้น้ำปัก เดินมาเรื่อย นี่คือต้นป่ายูคานะครับ ที่จะดำเนินการ ตัดนะครับ ตัดไปขายก่อนวันนี้นะครับ มีคนงานมารอเรียบร้อยนะครับ ที่ด้านหน้าประมาณ 4-5 คนนะครับ นี่ครับ นะ ท่านจะได้ยินเสียงรถยนต์นะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับสังเกตนะฮะ ถนนใหญ่ สายนาแกหนองญาตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลอดไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเปิดเทอมวันแรกด้วย ถนนสายนาแกหนองญาตินะครับผม นี่คือด้านหน้าครับถนนสายนาแกหนองญาตินะครับ โอ้รถเยอะมากเลยวันนี้ ด้านหน้าคือโรงเรียนนะครับ นี่คือแปลงที่ดินของเรานะครับผม ครับ โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวเวลา ปรับดินถมดินนะครับผมก็จะ มานำเสนอใหม่อีกนะทีหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ